สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ พ้อกันคือเก่ามื้อนี้กับช่องฮักแฮง สไตล์ มื้อนี้สิมาชวนพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าละจ้า แต่ว่ามื้อนี้สิมาในหมวดของหวานเนาะพี่น้อง พอดีได้ลูกตาลมาถุงหนึ่งก็สิเฮ็ดลูกตาลลอยแก้ว เมนูคลายร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ พร้อมแล้วก็ไปซอยกันเฮ็ดเลยพี่น้อง ไป ผู้ใดมีสูตรเด็ดๆ อย่าลืมคอมเมนต์ นี่พร้อมแล้ว วัตถุดิบเฮาก็สิมีหลักๆ เลยก็คือ ลูกตาลสดเนาะ เดี๋ยวเฮาต้องไปแกะเปลือกมันออกก่อนเนาะพี่น้อง ใบเตย เกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงเนาะ เฮาเลือกเป็นน้ำตาลทรายแดงเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมเนาะ ไป พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ลักษณะของลูกตาลที่ดีเขาจะต้องเป็นเนื้อสีขาวเนาะ ถ้ามันสดอะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงๆ แสดงว่าเขาปอกไว้โดนแล้วเนาะ บ่เป็นตาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือยังขาวๆ อยู่ แสดงว่าเขาสดจริงเนาะ แต่ว่าเฮาเอามาแช่ช่องฟรีซไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเฮาไปแกะมันจะได้แกะง่ายๆ เดี๋ยวเฮาสิเอาออกไปแช่น้ำให้มันเย็น ให้มันเซ็ตตัวจักหน่อยแล้วเฮาก็สิแกะเปลือกออก เบิ่งว่ามันสิแกะง่ายบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะ นี่ลองแกะเบิ่ง เห็นบ่ลูกตาล เวลาเฮาน็อกน้ำแข็งเสร็จปุ๊บ เวลาเฮาเอามาแช่น้ำ มันจะแกะง่ายมากเลยพี่น้อง แกะง่ายๆ เลย ลูกตาลจะต้องเลือกแบบที่ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเนาะ นี่เนื้อประมาณนี้กำลังดี แกะออกได้ง่ายดาย เรียบร้อย แช่ช่องฟรีซเนาะพี่น้อง แช่ช่องฟรีซให้แข็งๆ แล้วเฮาก็เอามาละลายน้ำ แล้วเฮาก็มานั่งแกะเอา แป๊บเดียวก็แล้วเนาะ แกะไม่ยากเนาะ เทคนิคการแกะลูกตาล ง่ายมาก ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะพี่น้อง กะหาอิหยังแบบให้มันชื่นใจเนาะ หวานหอมเย็นชื่นใจ ลูกตาลลอยแก้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ เฮ็ดง่าย นี่แกะง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้มีดนะ แกะแบบที่บ่ต้องใช้มีดเลยพี่น้อง เฮาก็สิบ่เสียเนื้อตาลนำ เรียบร้อย แกะออกแบบง่ายดายพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ง่ายแฮง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ง่ายแฮง นี่ เรียบร้อย นี่บางอันถ้ามันอ่อนมากๆ มันก็สิแกะยากจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเนื้อมันจะนิ่ม เปลือกเขาก็จะยังไม่แข็งเนาะ มันก็เลยยังแกะยากๆ อยู่ แต่ก็พอแกะได้ เวลาเลือกก็เลือกตาลที่สดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะบ่มีรสเปรี้ยวเนาะ ถ้าตาลเก่า ถ้าตาลที่ไม่สดอะ มันจะมีรสที่เปรี้ยว ไม่อร่อย นี่มันสิแกะออกอย่างง่าย แช่น้ำแข็ง แช่ช่องฟรีซเสร็จปุ๊บ เอามาเปิดน้ำเนาะ ให้ลูกตาลมันเซ็ตตัวสักนิดนึง ให้มันนิ่มตัวลง เวลาเรามาแกะมันก็สิแกะออกแบบนี้เลย ง่ายมาก ง่ายง่าย เสียงแมงดังกันระงมเลยวะ มื้อนี้ฝนตก นี่ ขาวจั๊วะ น่ากินเลย วิธีการแกะตาลง่ายๆ ก็คือเอาไปแช่ช่องฟรีซในตู้เย็นไว้ก่อน แล้วก็เอามาละลายน้ำ แช่น้ำให้มันเย็นตัว แล้วเราก็มาแกะ นี่ เปลือกตาลมันก็สิร่อนออกอย่างง่ายดาย เราไม่ต้องใช้มีดไปแทะให้เสียเนื้อตาลเลย ง่ายบ่ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ ผู้ใดกำลังสิเฮ็ดลูกตาลลอยแก้วก็ลองเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเบิ่ง เรียบร้อย นี่เบิ่ง แกะง่ายแฮง ออกมาเป็นเปียงๆ เลยพี่น้อง เปียงคือหมายความว่าหยัง ออกมาเป็นชิ้นๆ นั่นแหละ นี่ เบิ่งว่าแกะง่ายบ่ง่าย เบิ่งเด้อพี่น้อง แกะง่ายบ่ ออกเป็นเปียงๆ นี่ ออกมาเป็นดุ้นเลยนี่ ง่ายมาก หั่นชิ้นตามชอบเลยเนาะพี่น้อง ม้วนลงไปเลยพี่น้อง ม้วน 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 ม้วนเลย เดี๋ยวเราสิเอาลงหม้อ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ใบเตยลงไปเลย ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลมันละลายเลยพี่น้อง ตาลพร้อมแล้วใส่ลงไปเลย รอให้ ใส่เกลือไปนิดนึงเนาะ ตัดเลี่ยน ตักฟองออก สังเกตเบิ่งตาลเริ่มเป็นสีขาวแล้วก็สุกแล้ว เราก็ยกลงได้เลยเนาะพี่น้อง ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ลูกตาลลอยแก้วของเรา พร้อมเสิร์ฟจ้า ลูกตาลลอยแก้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ